When you go to เวลาที่ ทำข้อสอบ IELTS นะเดี๋ยวให้ดูแบบ รูปแบบของข้อสอบเนาะ เราอาจจะเข้าที่ ielts.com ก่อนนะ แล้วก็ มันจะมี 2 แบบนะ มันจะเป็นแบบ academic กับแบบ general นะโดย academic เนี่ยมันก็เน้นเพื่อการศึกษาเป็นหลัก แต่ว่า มันก็มีความที่เป็น general บ้างบางอย่างนะ ส่วน general เนี่ยก็มีความคล้ายๆกับ TOEIC อะไรประมาณเนี้ยที่แบบเน้นด้าน business นะโดยที่ คะแนนเนี้ยมันสามารถ ยื่นได้หลายอย่างนะทั้งที่เป็นหลักสูตรไทยและทั้งที่เป็นหลักสูตรอินเตอร์ แต่มันก็แพงกว่าก็100เหรียญ100ปอนด์อ่ะ100ปอนด์ก็6,000 7,000ประมาณเนี้ยนะแต่มันจะมีของ IDP มันมีสองสำนักในประเทศไทยที่สอบ IELTS ก็จะมี British Council แล้วก็ IDP นะครับจะมี British Council แต่ส่วนใหญ่ครูสอบที่ British Council เนี่ยเป็นเพียงแค่แบบมีความ conservative บางอย่างที่แบบตัวเองเรียนที่นั่นมา
หนู หนูเคยเรียน หนูเคยเรียน British Council อยู่ครั้งหนึ่ง
เออ แล้วเป็นไงบ้าง
แต่หนูรู้สึกว่าคือตอนนั้นหนูแบบว่าประถมอยู่แบบมต้นอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็ ตอนนั้นมันยังหนูยังไม่แข็งเท่าไหร่ภาษาอังกฤษ
อืมอืม
ก็เลย
ก็เขาเป็น เวลาเรียนมันเป็นเกมเนาะมันเหมือน ให้เล่นเกมเป็นหลัก
ใช่
เออ เราเลยรู้สึกว่าเออไม่ค่อยได้อะไรแบบจริงจังเท่าไหร่ อืม เปลืองเนาะ เป็นหมื่น กับการที่เป็นฉันเอาเวลาเป็นเล่นเกม <laughs> โอเคแล้วก็ IDP ปัจจุบันนี้ค่อนข้างแบบได้รับ ความนิยมมาตรฐานมากขึ้น แต่ว่าศูนย์สอบจะน้อยกว่า หรือไม่แน่ใจละ น่าจะดีขึ้นปัจจุบัน IDP นะแล้วก็ค่อนข้างเป็นที่ยอมรับมากขึ้นนะก็ลองดูแล้วกันว่าถ้าวันสอบจะสอบแล้วค่อยว่ากัน นะแต่ว่าตอนนี้คือฝึกเพื่อให้รู้ว่าเฮ้ยเราจะไปถึงที่ไหนกัน ถ้าจะเป็นหลักสูตร ถ้าจะเรียนอินเตอร์เนี่ยก็คือยังไงต้องใช้ IELTS อยู่แล้ว แต่สำหรับตัวครูเองไม่ครูว่า TOEFL อ่ะยากกว่า มันมีตัวของเวลาตอนเราทำข้อสอบ TOEFL คือทำข้อสอบแบบออนไลน์อ่ะแบบ เป็น internet base แล้วแบบ
อ๋อ
มันก็จะมี คือเรายังไม่ชินในยุคนั้นน่ะเรายังไม่ค่อยชินกับการใช้คอมพิวเตอร์อะไรแบบเนี้ยแล้วการพิมพ์การฟังเสียงการอะไร การพูดเมื่อมันปี๊บอะไรแบบเนี้ย ไม่ชิน
ค่ะ
ยังไม่ชินก็แค่นั้นแหละ
อืม
แต่ว่าถ้าฝึกสักนิดหนึ่งมันน่าจะได้ไม่ได้ยากเกินไป โอเค โดยทีนี้มาดูตัวข้อสอบเนาะ ตัวแนวข้อสอบไหนเขามีมันจะมี preparation source นะมี source ต่างๆ ตรงนี้ก็จะมี course ในการเรียน เออจริงๆ มันมี Cambridge English แต่ในประเทศไทยเราไม่มีเนาะ Official sample test ไม่มีมี general training กับมี life skill life skill นี่ยังไม่เคยนะ โดยการเตรียมตัวสำหรับการทำข้อสอบ IELTS ก็จะประกอบไปด้วยมันจะมี 3 part ใหญ่ๆ เนาะ3 part เดี๋ยวเราทำเองเลยแล้วกัน present IELTS ชื่อย่อของ IELTS มันก็มาจาก I International เนาะเดี๋ยวขอดูที่มันเรียกว่าอะไร What IELTS is เพื่อให้เป๊ะเวลาเราถามว่ามันย่อมาจากอะไรก็ what does IELTS
Stand for
yes stand for แปลว่าย่อมาจากอะไร What does IELTS stand for มันย่อมาจากอะไรนะ Let me see what is IELTS International English Language Testing System เนี่ยแสดงว่าตัว S ต้องเป็นตัวใหญ่อือฮึมันก็คือ International English แสดงว่ามันไม่ใช่การสอบสำหรับชาวที่เป็น native speaker โอเคไหมดังนั้นน่ะมันถ้าเราได้ 9 เต็มเนี่ย มันมีความใกล้เคียงกับ native speaker แต่ไม่ได้หมายความว่าเราเป็น native ที่แท้จริง โอเค
อืมค่ะ
แล้วก็โดยส่วนใหญ่มีใครยอมมีใครรับ
อืมเพราะว่าคนที่แบบฟัง listening เขาใช้ native อะค่ะ
อืม
หรือว่า
ก็ไม่listening เนี่ย
เป็นผู้เชี่ยวชาญ
เดี๋ยวจะบอกว่าอะไร มันใกล้เคียงความเป็น native มากที่สุด โอเค แต่ทีเนี้ยมันจะมีเรื่องของคอนเซปต์ของ world Englishes ในปัจจุบันนี้นะ มันมีคอนเซปต์เรื่องของ world Englishes แปลว่า อันนี้คอนเซปต์นี้มันแปลว่า ภาษาอังกฤษมันเป็นของโลกละภาษาอังกฤษในระดับโลก มันจะมีหลายสำเนียงอือฮึหลายสำเนียง แล้วก็อันนี้เขาต้องตระหนักถึงอันนี้มากขึ้น เขาต้อง aware ตระหนักนะ aware ถึงประเด็นด้านนี้ ซึ่ง native who is the real native of English นะใครเป็น native ที่แท้จริง ไม่ใช่แปลว่าต้องจบต้องมาจากประเทศอังกฤษเสมอไป โอเคปะนะดังนั้นมันอาจจะเป็นสำเนียงอังกฤษแบบ British นะแบบ British เป็นแบบอเมริกันCanadian English American English เนาะหลักๆมันก็จะเป็น British American Canadian Australian นะ Australian นี่ก็เป็นอีก คือมันจะมีคลังคำศัพท์กลุ่มคำศัพท์ แล้วก็เรื่องของเสียงการออกเสียงสำเนียงต่างๆ ที่แตกต่าง
มันไม่เหมือนกัน
แล้วก็ มันไม่เหมือนกันแม้กระทั่งแบบ ทีนี้ที่เป็น sub ที่เป็นแบบย่อยๆ กว่านั้นได้แก่พวกที่เป็น Chinese British Chinese English เออ อันนี้ได้แก่พวกฮ่องกงเงียนฮ่องกงเงียน ฮ่องกงเนาะมันจะเป็น Chinese English หรือ Singaporean อย่างเงี้ย Singaporean English โดย Singaporean English เนี่ยมันก็จะมีสำเนียงหรือคำศัพท์ที่ใช้หรือ grammar บางอย่างที่เปลี่ยนไปนะ หรือ Indian English ภาษาอังกฤษแบบ อันนี้คือ sub รองลงมาจากข้างบนละนะแต่ถ้าข้างบนเนี่ยเป็นแบบเหมือน4 school หลัก จริงๆมัน3ด้วยซ้ำไปเพราะ Canadian ก็คล้ายๆอเมริกัน นะ คล้ายๆกัน นะ เนี่ยก็จะเป็น3 school ใหญ่ๆ เวลาที่ข้อสอบ listening เนี่ยบางทีเขาให้ฟังแบบสำเนียงอังกฤษสำเนียงอังกฤษแบบฮ่องกงก็มีนะ เออนั่นจะฟังยากหน่อย นี่แหละไม่มีใครเป็น native ที่แท้จริง ทีนี้ จะพูดว่าอะไร ต่อไปตัว ข้อสอบประกอบไปด้วยอะไรบ้าง สำคัญก็คือเริ่มต้นจาก format ของมันเนาะ ถ้าเป็น listening ลักษณะของ listening ก็จะใช้เวลา 30 นาที Listening test is the same as both English IELTS Academic and IELTS General Training นะทั้งที่เป็นแบบ academic ทางวิชาการ และทั้งที่แบบเป็นทั่วไป and consists of the recorded monologues monologue ก็คือบทพูดคนเดียว แล้วก็ที่เป็นสนทนาโต้ตอบกัน conversation. The following IELTS listening sample task are to be used with the answer sheet, MP3 audio files นะอันนี้นะจะมีตัวอย่างนะ แต่ครูส่งอีกลิงก์หนึ่งไปเนาะ อันนี้เป็นตัวอย่างของคำถามก่อน นะ ดูเราอยากให้ดูว่า test format มันเป็นยังไง นะ โดย listening ก็จะมีแบบเหมือนคำตอบมีกระดาษคำตอบให้เรา ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้แบบ ครูยังไม่เคยไปฝึกแบบไปสอบแบบ computer base นะ คราวนี้แหละน่าจะต้องไปสอบนะเพราะว่าคะแนนมันหมดอายุละ แล้วก็มีpart ที่เป็น reading Reading 60 นาที แล้วก็ writing 60 นาที แล้วก็แบ่งเป็น part speaking โดยปกติที่เป็น paper base เนี่ย เราจะมีวันที่ไปสอบ speaking อีกวันต่างหากนะ ซึ่งก็จะจัดคิวให้เราอีกที โอเค นี่เป็น part อ่ะ ลองที่ข้อสอบเลยแล้วกันเนาะ ที่ครูส่งลิงก์ไปเป็น part 1 มันมีทั้งหมด 4 part นะ 4 part เพื่อไม่ให้เสียงมันรบกวนกัน หนูใส่หูฟังหรืออะไรไหมเพราะว่าถ้าครูเปิดมันก็จะ delay เนาะโอเคไหมต่างคนต่างทำ
หนูมี AirPods อยู่
อะไรนะ มี AirPods เนาะเออซึ่งถ้าครูเปิดไปด้วยเนี่ย มันจะตีกัน โอเคนะ ดังนั้นครูจะปิดเสียง แล้วหนูก็ฟังจากของหนูเองเนาะแล้วก็ทำเสร็จแล้วก็บอกครู โอเคไหมแล้วเรามาฟังด้วยกันหนึ่งรอบ โอเค ready?
ก็คือถ้าได้ยินคำว่าอะไรก็เขียนลงไปอย่างเงี้ยค่ะ
เขียนไปหนูถนัดอะไรระหว่างกดคำตอบกับอีกอันนึงคือโน้ตข้างนอก ใช้วิธีไหนก็ได้ เป็นการโน้ตบันทึกไว้ ก็ได้ แล้วค่อยมาตอบด้วยกันอีกที โอเคนะอย่างครูเนี่ยถนัดโน้ต
โอเค
แต่ว่าตอนสอบอ่ะเขาให้กระดาษโน้ตน้อยมาก ครูแบบเป็นคนที่ใช้กระดาษเปลืองมาก อยากมีกระดาษโน้ตมากกว่านั้น ไม่สามารถจดจำได้ว่าฉันฟังอะไรไป อ่ะโอเค เดี๋ยว อันนี้แค่3นาที ถ้าหนูเสร็จแล้วให้เวลา3นาทีสำหรับทำตรงนี้เติมลงไปด้วยเนาะได้ไหม
ค่ะ
อ่ะทำเลย เดี๋ยวครูปิดเสียงนะ
มันฟังได้กี่รอบเหรอครูตั้งปิดไมค์
It's subsidised and costs £80 for the 3 days,
ฟังได้ รอบเดียวแต่ท่าน อันนี้เราฝึกเนาะให้ฟังสองรอบแล้วกัน
unless you've been unemployed in the past 6 months, in which case
อีก เดี๋ยว ทำหนูฟังรอบเดียวก่อน
it's just £20.
เสร็จแล้วอีกรอบหนึ่งเรามาฟังด้วยกันแล้วต่อ
No, that doesn't apply to me.
โอเคปะ เนาะ
Well, it's well worth the money.
โอเคค่ะ